สวัสดีครับ
สวัสดีครับอีสาน ชาแนลนะครับวันนี้ก็อยู่กับเบาคิวกับเบาอัดนะครับผมวันนี้พามาหาแมงข้ามครับนี่เขาเอ็นกุ๊กแล้วแต่ว่าเขาตันเห็นโตนะครับ
รุ่นยันเบิ่งครับ
แม่นครับอันที่ซุ่มซุ่มเบิ้งนะครับเดี๋ยวสิยันลองยันเบิ่งก่อนแต่ว่าต้นมันใหญ่นะครับต้นมันใหญ่ยันติ่งโลครับนี่ ต้นใหญ่ๆก็ผมเหรอ นะครับเดี๋ยวลองยันเบิ้งก่อนนะครับ
โอ้กล่องย้อนแสง
ยันเบิ่งก่อน
อู้บ่ติง บ่สะเทือนเลย
เหมือนจะบ่มีโตนะบ้าวัด
มันบ่มี
นี่บ่มี
ยันบ่ติง
อ่ะเดี๋ยวตรงตัวนี้เนี่ย เหมือนผมจะเห็นเนี่ยครับตัวนี้ ตัวนี้เหมือนจะ
อันนี้กับหมาพอดีป่ะครับเนี่ย
บ่รู้ครับ
มันเคยกินนะกินน้ำผมผมไม่ได้อย่างมัน ตัวนี้มีบ่บางอยู่
มันเป็นใครก็ไม่รู้ แต่ว่ามันยางนำก้นแล้ว
เดี๋ยวลองยันมันก่อนนะครับว่ามันสิงบ่ บางที่มันมีแต่ว่ามันประตกกับมีนะครับเพราะว่าต้นมันใหญ่
โอ้เกือบครับเกือบเกือบ
ยันต้นเด้อบ่าวคิวอย่าไปยันนั่งบ่จับเพิ่น นั่งบ่จับเพิ่นสิง้อ
อันนี้มีโตนะครับขนาดมีโตบ่เฮียนะครับ
โอ้มันสิงนะครับ
ต้นมันใหญ่นะครับ
ต้นใหญ่
เดี๋ยวต้องดึกครับต้องดึก
ต้องดึกครับต้องดึกต้องดึกกัน
ต้องดึกนะครับเบาคิวว่าเบาคิวเห็นอยู่ นี่
เหมือนจะโอ้เหมือนจะมีอยู่ครับนี่ มีสองสามตัวเลยครับ โอ้
โอ้
ไม่มันเบาเกินไปครับเดี๋ยวต้องหาใหม่ง่ายนิดนึงนะ
ซุ่ม เด็กๆทั้งหลายนั่นแหละ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมหาใหม่ก่อน ไม่เขาเสีย
เสื้อหมานี่มึงหมัดเยอะมากเลยนะเนี่ยมึงอาบน้ำบ้างหรือเปล่า ไอหมาโง่ไอหมางี่เง่าจะทำให้ฉันดูแย่
หนักแล้ว
ใส่ไม้แตงครับ
นี่แหละความฟุ้งฟิ้งกับหมา
นี่ครับ
เดี๋ยวเขาสีม่วงเขาเป็นคนบลักสัตว์
ไม่เล่อี
โอ้เสียงว่าอย่างนี้ไม่แล่
ผมบอกเลย ดอกนี้ต้องมีจะโต๊ะเหรอครับ
มันต้องเก็บไว้
ปัง
ตกหนึ่งตกสองตกสาม
อืม มีเบิ้งครับบอคิวแมนบ่แมนครับ
ใส่มันเลยครับจัง
แตก แตกครับแตก
ๆตกสามนะครับ
โอ้แมง
แตก
เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ
นะครับอะไรมาแล้วนะครับสามตัวนะครับนี่ นะครับบักบีสองนะครับแม่หนึ่งนะครับ
อีเมลนะครับ
เหลืออีแม่
แต่รอบก้อนเท่ากับแจก FC ไปแล้วนะครับกับเบิร์ดนะครับ
หล่นปะ
รอบก้อนเขาแจก
บรนครับบรน
ไปนะครับ แต่นี่ของมันเบิร์ดนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามเบิ้งจบรับชมคลิปเฮาตลอดเท่ากับมี ของเล็กๆน้อยๆนะครับมอบให้นะครับทำเราคนอยากได้
โอ้โหโต
เนี่ย
บ่หล่นน่ะเหนียวเหรอ
ใส่
มันเหนียวครับมันเหนียว
คือเป็นตัววะ
สงสัย
ผมตั้งเห็นตัวอยู่นะครับบางคิดว่าดึงได้ผมก็ไม่รู้กัน
อัดยันมหาอุดมากครับ นะครับเบิ้งครับ
ไปไปไปเอาให้แม่น
มันสงสัยมันใส่มหาอุดมาก
เดี๋ยวไปเห็นเลย
ปัง ถือว่า โอ้มันใส่ยันมหาอุดมากครับ
เหนียวแล้วครับมันต้องตกใจนะครับพวก
เดี๋ยวว่าเป็นยังครับเดี๋ยวบาวคิวสิปีนเอานะครับ
แม่งอันนี้
โอ้บ่ได้หรอกครับสูงกว่านี้ ผมว่าไหวเด้ ไปครับ
ครั้งหนึ่งบาวคิวก็
ไป
ขังนะครับปีนเอานะครับไปครับเดี๋ยวจะไปต้นตั้งหนานะครับตายต่อเลย นะครับเดี๋ยวยามมึงต้นหนามีต้นหนึ่งนี่นะครับนี่ ยาครับพี่เบิ้ง
อยู่ ที่เพิ่นนั่นนะครับ
ต้นนี้ครับนี่ครับแต่มันยันมาติงเขาเป็นโตเลยบ่ดึก
สโตรกไม่รู้พี่เนี่ยอันเนี้ย คอนทอดดึกไป
เดี๋ยวลองเช็คเนาะครับเบาเฟรมบอกว่าเช็คเบิ้ง
เช็ค
เรียบร้อยครับ
บ่น่าเช็คเลย
คอนเข้าไปแล้วครับอาลาแล้ว
คอนท่อนะครับคอนท่อไปแล้ว
เราลองไปเบิ้งหมู่นี้ก่อนเลย
เพิ่นจะหวงไหมเนี่ย
นี่โตกันละป้า มันคนเอาเลย
ผมจะหายเราพี่ดากก็
ยันมึง
เดี๋ยวบาเฟ่ยันกันเลยครับ
บูหาว่าเลย
นี่ปิดดากแล้วเลย ไม่เห็นตัว
มันไหนมีครับ
ปิดดากเราปิดดากเรา
ไปครับ น่าจะบ่มีโตครับเดี๋ยวเข้าไปข้างหน้าดีกว่าครับ
ไปข้างหน้าครับ แต่หนามีเสียงกลองเงา
ไปครับ ปิดเลย
เดี๋ยว ลุยฟอนซะเลยนี่รุ่นเนี่ย นี่ครับพอต้นต่อไป
อันนี้เบาคิวเห็นนะครับเบาคิวเห็นยาง
ยามมากเนาะครับ
เบาคิวยางงับมาทางหน้าหน่อยหนึ่งผมขี่รถมาเบาคิว เห็นนะครับเดี๋ยวนี้
เหมือนนี่ เป็นบกโค้งนะครับหรือบกฟอง
เอาตีนยันเดี๋ยวเธอเบียง
เอาลองโยนมึง
ตีนยันก็ได้
ตีนยันซะ
เดี๋ยวตีน
ห้ามไม่ข้างวะ
ไม่ข้างครับไม่ข้างใช้ซอยอย่างเวียด
เหมือนจะมีผมเห็นเหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่
อย่าเหมือนยันไปเลย คงกับพันอีกแล้ว
แข็งแกงครับแข็งแกง
คงกับพันชาตรีครับ
แข็งแกงแข็งแกง
เดี๋ยวเขาโยนถือว่า ปัง โอ้อันตรายครับอันตราย ช่วงนี้ก็พอได้โยนโดนเนาะครับ ก็โยนมาแม่นคือตะกี้แล้ว
ครับ ไป
โอ้
เปิ้ง
โอ้
จังจัง ตกตัวรุ่นนั้น
นี่ครับผม
มันกำลังจะกลายเป็นบกโค้งทีนี่
แม่นครับกำลังจะกลายเป็นโค้งนะครับ
มันสิกลายเป็นบักโคงนะครับ
นี่ครับ นี่
ไปกันต่อครับผม
ถือว่าส่วนภาคอีสานนี่เป็นเมนูเด็ดได้เลยนะครับนี่
ได้หลายแนวครับ
แม่นครับบางคนก็เอาไปเลี้ยงเนี่ยไปงัดไปกัดกันไปงัดเขากัน
บ่ว่าสิ
ก็ไม่รู้กันผมไม่เคยเล่นน้ำเขานะครับไม่เคยไปงัดน้ำเขา
เป็นงานเดิมพันเนาะครับ
แม่นครับ เห็นแต่เขาไปงัดครับไปครับเดี๋ยวเขาจะไปข้างหน้าต่อเลย
เลี้ยง
ไปครับ
ครับ
อันนี้มากกต่อไปนะครับเมื่อกี้ยันไปเมียตกนะครับยันอีกนะครับ
มันก็บ่อยากสะเทือนไปเลยเนาะครับเนาะ
เงียบแล้วครับ
ต้องมีตัวเมียตกนะครับ มีตัวผู้วะ
มันต้องโดนฟืน
ต้องถือก่อนยังไง
นี่ครับตัวนี้ปะ เมียน้อย
แน่นอนนะครับ
เมียตัวนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวต้อง
นี่เล็กดิเนี่ย
เดี๋ยว
งั้นเล็กยังมั้งเนี่ย
นี่ของเลยเฮา
ดึกไปเลย
ไม่มันตัวไม่ตึ้ง เมีย
อู้เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กงา
รุ่นนี้ดีเลย ลงหลักเอาไปมั้ย <laughs> ก็เล่นนะครับผม
บ่อันนี้เอาไว้แล้ว
กันนี่ละเขาจะเอาเล็กนี่ไปดึงนะครับ
บ่รู้ว่าเล็กเอียงนะครับ
คือเขาตัดอันเฮ็ดสะพานเนี่ย พวกหลักของชลประทาน โอ้ยเฮ็ดไปเรื่อยเนาะ เบา
บ่อาจแต่งนะครับ
เบาแต่งเกินไปแล้ว <laughs>
รุ่นนี้ค้างยากนิดนึง
รุ่นนี้บ่มีข้างเนาะครับ
โอ้เสียงกลองยาวครับตวน
ไปครับ เขาจะไปทางไหนไปกัน
ต่อครับ ก็มาพออีกต้นนะครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งจอดนะครับ
ลงรถก่อน
เราบ่แน่ใจว่ามีบ่นะครับเดี๋ยวให้เบาคิวเบิ่งก่อนนะครับ พากันเบิ่งก่อน
โอ้ยคุณนะครับอยู่หุ่นมีอยู่ครับ
โอ้เจออยู่
เบาคิวว่ามีว่าซั่นว่า
ทั้งบุญเจียวบ่เลยนะครับทั้งบุญอยู่ทางไฮหน้าคน
นี่ครับป้าเขา
นะครับทั้งหมดบ่เดียวนะครับมาหาเบิ่งทางผีนะครับ
มีหอดใหม่ดิครับวะ
โอ้หมูนี้นี่ครับหมูนี้มีงานงามสูง
นี่ครับงาต่ำๆครับ
นี่ครับนี่นะครับบาง
ต่อนี่ครับ โอ้บกโค้งน้อยนะบกโค้งน้อย
บักบี้นะครับบักบี้
มันมีงานใดครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวมัน มีงานเดียวแล้วครับผม
เดี๋ยวเสียลองตีสกิลดูกัน
ลองกินสกิป
อู้
งานน้องหน่อย
เจ้าก็ บ่คือสิสะกิดตก
ไม่ถึงเลย
<laughs> ต้นไม้ยังบ่ติงเลย
โอ้มาติงครับ
มาติงมาติงมาติง
เดี๋ยวจะย่น นี่นะครับเดี๋ยวจะย่นให้ดีเลย ตำ
ยังบ่หล่นอีกอยู่
บ่ล้นครับ ดินมันหลายนะครับ
นี่ครับสูบบ่ค่อยแห้งนะครับ เรียบร้อยครับ
หล่นสองนะครับ
โอ้คงยังอยู่ครับนี่
โค้งใหญ่ครับโค้งใหญ่
โอ้
ผมยังอยู่นะครับ
งัวตะบี้หน่อย
มันอยู่เลยครับ
นี่ครับผม
โอ้เป็นคู่ สาดขึ้นไปงาสุดดูพี่
มันต้องเอารถออก
นั่น
เอารถออกให้อ้ายนะ
อันนี้ก็ยันเบิ้งได้ไหม ยันเลยเนี่ย ต้นน้อยๆยันอย่างเดียว มีบ่มีสร้างมัน
อ่ะเงียบ
มิสใส่เลย
ได้จับบัตรเต็มเหนียวเลย
เจ็บเหนียวเลย
ปัง
บ่มีครับ
เงียบ
ตามมันเลย
น้องไปข้างหน้าต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวเบิ่งเราเขาก็สิ
เดี๋ยว เราไปตั้งไหนครับ
ไปต้นหนาครับ ไป
นะครับผม
นี่วะ
นี่ครับนี่ผมเห็นตัวหนึงอยู่นี่กับครูหนึงอยู่นั่น
โอ้ตัวเมียโอ้
ต้นหน่อยนะครับ
ครูเบิ่งสิเป็นบักควงครับพี่ที่นั่น บ่รู้ว่าเป็นนั่นบ่เดี๋ยวสิผมสิลงไปเบิ่งข้างล่างยังไงเนาะ
อืม
เดี๋ยวบ้าอัดดึกไปถึงไหนวะ นี่ไม่ดีๆครับ
โอ้เดี๋ยว ตีนแดกครับตีนแดกตีนแดกตีนแดกไปเยอะ
เดี๋ยวผมลงไป
บอรามานะครับงาด้วยเนี่ย
เดี๋ยว
เออเขาก็มาปลูกเขา
ไฟว่าหญ้าคุ้มมันวะ
บ่เขาอาจจะเลี้ยงงัว
บ่น่าสิถืออันนั้น
บ่มีเขาเลยเด้เฮ้ยท่านนี่เขาเห็นหน้าปัง
จัก
ที่บ้านเขาเลี้ยงงัวมั้ง
เลี้ยงวัว
เขาตัดไอ้แม่นเขาตัดหญ้าไปงัว
ดันอย่างเดียวครับบ่อัดยาวยันอย่างเดียว
ตกแล้ว
เปาะครับ
ใช่
ไปเสละมุดตกตัวเดียวเนาะ
นี่ครับได้บาเฟ่มาไว้
ต้องอยู่ในกระบอกมีนะครับผม
แม่ไม่ตก
เฮ้ย
ปั๊บ นี่ไป
ฮะ
เสียงอยู่นี่แล้วมัน
อยู่ข้างๆนี่แหละ
เสียงอยู่ทางนี้แหละแต่ว่าอาจสิลงหลุม
ตัวผูวะ
ไอ้เป็นตัวผู้ นี่
สันปัดลงนี่แหละ แต่ผมว่าลงหลุมไหน
พอนี่ตัวเมีย
เสียงมันอยู่แถวๆนี้ เสียปะ
แม่มาคงปั๊ม โอ้เรียบร้อยครับ
โอ้เดี๋ยวว่าครับไม่ได้บุคงเลย
โค้งเหงื่อมันเซินลงแถวๆนี้แหละ
ผมยังครับ
บริเวณนี้แหละ
เห็นบ่
ครับไปเรื่อยๆครับ
บ่เห็นดอกได้ยินแต่เสียง
แม่นได้ยินแต่เสียง
แล้วก็มั่ว
บ่มันได้ยินแถวนี้เนาะ
รั่ว นี่ครับได้แต่ตัวแม่นะครับ
ผมยังครับเดี๋ยวไปข้างหน้าต่อ โอ้มีต้นที่สองงามครับ
นี่ยังครับ เดี๋ยวไปทางไหนครับเดี๋ยวไปกิ้วยามเบื้องต้นข้างหน้าเอาอยู่รถน้ำดากไป
โอ้ต้นนี้ทรงเป็นปุ่มนะครับ
นี่ตัวไหลเลยนี่
ข้างหลัง
เดี๋ยวข้างหน้านี่
นี่ เดี๋ยวลองกันครับ พี่คิดว่าเขาสูบน้ำปะ
นี่
นี่ปะ แต่ว่ากลัวผมนี่ก็มีอันน่ะ
โอนไงโพด
นี่นะครับเอาเดี๋ยวผมถามเอาคิว ร่างผมเห็นแบบบ่ไหนใจว่าแม่นบ่ มันบอก
ฟ้าวยันฟ้าวยันรถกระบะมา
นี่ครับแม่นอยู่ เฮ้ยคนนั้น บ่ตกครับบ่ตก นั่นต้องลึกหรอก
เขย่าพี่เขย่าเขย่าเขย่าจับต้นเขย่า
เจ็บ
ต้องเขย่าแล้วพี่ต้องเขย่าแล้ว
สู้คอมเมนต์นะครับนี่ใส่ก้อนหินดู เรียบร้อย
ตกวะ
ตกใส่
ไม่รู้ถึงตัวเลย
ตกวะบ่
โอ้ยข้าง
เขย่าเขย่าพี่เขย่าเลย
เอาไหมวะ
เป็นตัวละ
เขย่าเขย่า
ข้างอีกแล้ว
มันยังค้างอีกอยู่
ผมไปเบิ้งแล้วนะครับมันบ่มีครับข้างในบ่มีเลยครับ
โอ้อันนี้ยังบีข้างโคง
อันนี้ถึงตัวเลยนะครับนี่ปีกแตกเลย ดึกก้อนหิน พอแล้วทั่วตายคอมเมนต์
ต้นหนามีบ่เนี่ย โอ้ต้นใหญ่โพด
นี่คือถือท่าน ถือยังไง
เดี๋ยวว่าคิวยัน
โอเคครับเงียบซะมันละ ไป ต้นต่อไปครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
ไปครับ ไปพัฒนาต่อครับ ก็นี่ผลงานที่เราหามานะครับนี่จะได้บ่ค่อยหลายนะครับเพราะว่าเข้าไปหาบ่กี่ต้นนะครับไปหาข้าวหนึ่งนะครับนี่
นะครับ
ครับ อากาศมันนั่นพร้อมนะครับมันก็เลยบ่ค่อยอยากขึ้นนะครับฝนมัน
แดดบ่ออกครับ
ตกนะครับ ฝนมันตกหลังฝนตกก็ได้ขี่ไปเบิ่งจังหน่อยนะครับนี่ อะไรมาสมีนะครับนี่
นี่ครับ
แม่ข้ามดวงกวางนะครับนี่ ครับผม ครับประมาณนี้เลยครับคลิปหน้าเขาจะเป็นยังกับฝากกดไลค์กดติดตามไปแนะนำได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังเขาก็รอติดตามชมนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้เลยครับผมบาวคิวบาอาจจะขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้หาดวงกวางนะครับขอบคุณครับ